เอ่ออาทิตย์บัวงามนะครับ สำรองคนแรกของสมุทรสาครนะครับเตะมุมครับของ บี จี โดยเฟดดี้
โยนมาลูกนี้ได้โขกด้วยบอลจังหวะมาเข้าทางของดานิโลครับ ดานิโลขยับแล้วเปิดกลับมาใหม่เต็มๆครับโอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับจากจักรพันธ์
ไม่ใช่
หรือว่าชินภัทรโอ้โหชินภัทรลีออกครับ
ชินภัทร ดูมีความสุขแล้วตอนนี้
ก็บอกแล้วห้าหนึ่ง
โอเคโอเค โอ้เอาจนได้ครับ บี จี จากลูกคอสที่เข้าไปในกรอบที่เป็น ความอันตรายของพวกเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างครับ จากเตะมุมของเฟรดดี้ก่อนนะครับที่หม่งเปลี่ยนทางมาเนี่ยดานิโลยังตามไปเก็บได้ครับ และดูชินภัทรที่ไม่มีใครประกบเลยครับโอ้โหขึ้นหม่งคนเดียว เอาจนได้นะครับ บี จี กับ ประตูที่สามที่มาแบบติดๆกันเลยนะครับ จริงๆก็ถือว่า เป็นรูปแบบ